สิบสิบเอาไปโชว์น้องมาหน่อย เอาก็ยังไม่ออก เอาตบมือพี่เขาหน่อยครับ อ้าว เอาเกาโวเกาโว อ่ะอันนั้นแน่ กระโดด
ตอนนี้ก็ใกล้เวลา
เอาเกาโวเกาโวเต้นยังไงเกาโวเต้นยังไง
ใกล้เวลาสมัครแล้วนะครับ สำหรับเด็กๆนะครับที่เข้ามาในงาน
ใช่ ถ่ายพี่ค่ะนั่นแหละ
เรามีของ แจกให้ทุกคนนะครับ
สิบสิบสิน้องสิบสิบสิบ
ไม่เฉพาะน้องๆนะครับเด็กๆที่เดินเข้ามา
เอาโชว์น้องเขาหน่อย
walk in เข้ามาเนี่ยเราแจกให้หมดครับผม โดย
ไปนับ
เป็นสนับสนุนจากพี่ๆแฟนคลับแล้วก็พี่หงอก
ตบมือให้พี่เขาหน่อยครับ
เป็นเป้ ให้น้อง
นี่นะเวลาเล่นมีท่าเต้นด้วยนะ
ๆไว้ สำหรับใช้ในเรื่องของการศึกษา
เอาพี่เข้าไป
เอาเริ่มใหม่รอบ
เมื่อกี้เมื่อกี้หยุดถ่าย ตอนที่หันไปหาเราอยู่
หกคนหกคนก่อนหรือห้าคนห้าคนพอแล้วเก้าอี้สี่ตัวพอแล้วห้าคนห้าคน
ชื่ออะไรนะ อัดวิดีโอไง เด็กเล่นเลยเหรอ
เฮ้ยไม่ได้มันแย่งมันแย่งเราไม่ได้หรอก
อุ้ย เฮ้ยทหารโดนต่อย นั่น